เรามาสังเกตดูหน้ายางนะครับ หน้ายางรถของท่านเนี่ย มันจะกิน ไม่เหมือนกันนะครับ อาการที่มันผิดปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเอ่อมันมาสาเหตุมันเป็นสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ลักษณะกินขอบนอกนะครับ กินขอบนอก กินขอบนอกนี่มุม toe in toe out ไปแล้วนะครับ เราต้องไปให้เขาตั้งมุม toe in toe out นะครับถ้ากินขอบในก็เหมือนกันนะครับ มุม toe in toe out มันเคลื่อนนะครับ ให้เรานำรถไป ตรวจเช็คที่ศูนย์บริการนะครับ แต่ถ้ามันกินเป็นเป็นหลุมนะครับ กินเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยนะครับ มันจะกินเป็นตรงกลางบ้างตรงข้างบ้างนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดูหน้ายางของท่านนะครับ ถ้ามันกินลักษณะเป็นหลุมเป็นเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ อันนี้สาเหตุมาจากปีกนกนะครับ อ่ามันจะมีลูกหมากปีกนก ลูกหมากปีกนกเนี่ยมันจะมีตัวตัวบนนะครับ และตัวล่างนะครับ มีสองตัวนะครับ ลูกหมากปีกนกของท่านอาจจะหลวมแล้วก็มีระยะฟรีมากเกินไปนะครับ และมองข้ามไม่ได้คือ อ่าลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อท่าน ลูกปืนล้อท่านอาจจะ ระยะฟรีมากเกินไปนะครับ ให้ช่างเขา ไปปรับตั้งใส่จาระบีให้มันขับเคลื่อนดีๆนะครับ แล้ว หลังจากนั้น ท่านก็นำรถของท่านไปตั้งศูนย์นะครับ ตอนที่ท่านนำรถของท่านไปตั้งตั้งศูนย์นั้น ให้ท่านนะช่วยบอกให้ช่างประจำศูนย์นะเขาตรวจเช็คโช้คอัพให้ด้วยนะครับโช้คอัพของท่านอาจจะเสียก็ได้นะครับ ที่มันกินเป็นหลุมเป็นหลุมเนี้ยครับ เพราะว่าแรงยืดหยุ่นนี่มันอาจจะเป็นที่โช้คอัพก็เป็นไปได้นะครับ สังเกตอยู่ อ่าอยู่สี่จุดนะครับหรือโช้คอัพลูกหมากแล้วก็ลูกปืนตัวล่างตัวบนนั่นนะครับ เราสังเกตดูพอเรานำส่งซ่อมเนี่ยเราจะรู้ว่าสาเหตุมันมาจากจุดนี้เราจะได้ไม่เสียรู้เขานะครับ